สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เพื่อนบ้านเพิ่นเอาเนื้อ älg มาให้จ้ะ อยู่นี่เขาเอิ้น älg เบิ่งพี่น้องมีตั้งแต่เนื้องามๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นเขาไปยิงมาใหม่ๆ เพราะว่าหยัง เพราะว่าแฟนไก่เป็นไอ้เจ้าของที่จ้ะ เพิ่นมาขอยิง บัดนี้เพิ่นได้มาสองโตก็เลยแบ่งกันจ้ะ เพราะว่าซุมเพิ่นไปยิงน่ะก็หลายคน แล้วก็พ่อไก่ ไอ้แฟนไก่เป็นเจ้าของที่ก็เลยแบ่งกัน อันนี้เพิ่นก็ให้มาจ้ะ อันนี้สิเป็นเนื้อที่บดแล้ว มันสิเป็นเนื้ออันตัวนี้เด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย แซ่บแซ่บเด้ แซ่บกว่าเนื้องัวเฮาพู้นเด้อจ้ะเนี่ย โตอันเนี่ยเขาเอิ้นโต älg แต่ว่าไก่บ่รู้ว่าเมืองไทยเขาเอิ้นโตอิหยัง เนี่ยจ้ะ โตอันเนี่ย มันอยู่เทิงเนี่ยจ้ะ ภูเขาหลังบ้านไก่เนี่ยจ้ะ เพราะว่าเขามาขอยิง พวกไก่บ่เอาเงินนำ แต่ว่าพวกไก่ก็สิขอเอาเป็นเนื้อ ปกติแฟนก็บ่เอาเด้ แต่อันนี้เขาได้มาหลาย เขาก็เลยเอามาแบ่งให้ เพราะว่าเขาเฮ็ดสำเร็จมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ ปะปะ ยกขึ้นดิ ทาอุบ เนี่ย แต่เบิ่งจ้ะพี่น้อง เนื้อมันงามงามเด้ อันนี้สิเป็นเนื้อ อันนี้สิเป็นเนื้อบด อันนี้สิเป็นเนื้อสันมันเด้อจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะเบิ่ง งามงาม เนื้อแดงจึ่งขึ่ง ได้มาสดๆ เลยเด้อจ้ะ ตอนแรกพวกไก่สิบ่เอาเด้พี่น้อง เพราะว่าหยัง ไอ้ปกติน่ะ ถ้าเขาเฮ็ดมาน่ะ เขาสิเอามา พู้นน่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อซุป นั่นพู้น
Det er mye suppekjøtt, men de ser veldig bra ut.
แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง พู้นน่ะจ้ะ ปกติทุกปีไก่บ่เอานำเด้ พวกเนื้อเก้งเนื้อกวางคือกันเด้จ้ะ ไก่ก็บ่เอานำ เบิ่งพู้น เนื้องามงาม เนื้อเนี่ย เนื้อตัวนี้ล่ะเนี่ย ตัว älg ปกติพวกไก่บ่เอานำเด้พี่น้อง เพราะว่าเฮาเป็นเจ้าของที่อยู่ แต่ว่าไอ้เขาให้เงินพวกไก่ก็บ่เอา แต่ว่าอันนี้เขาเอามาให้ เขาได้สองโต เขาไปยิงมื้อนี้จ้ะ สดๆ ร้อนๆ เลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแฟนไก่ลาวบ่อยากเฮ็ด ลาวบ่เฮ็ด ถ้าปกติเนี่ย ถ้าสมมุติว่าถ้าเขาไปยิงจั่งซี้น่ะ เฮาก็สิเอามาเฮ็ดแบ่งกัน เพราะว่าแฟนไก่ลาวบ่มักเฮ็ด ลาวบ่เฮ็ดจ้ะ อันนี้เขาก็เลยเอามาให้ คือเขาเฮ็ดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าไก่บอกว่าถ้าเป็นโตมาจั่งซี้ ไก่บ่ให้เอามา <laughs> สงสารจ้ะ แต่ว่าถ้ามาเป็นเนื้อเป็นหยังแล้วจั่งซี้ ก็สิคือเฮาไปซื้อเอาเนื้อ ก็สิคือเฮาไปซื้อเอาเนื้องัวเนื้อหมูนำตลาดน่ะเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้แซ่บเด้อจ้ะ แซ่บอีหลี ถ้าเป็นพวกเฮ็ดซุปเนี่ยจ้ะ เนี่ย ถ้าเป็นพวกเฮ็ดซุปเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย ไก่กินอยู่จ้ะ ปกติไก่ก็ไปซื้อเอาจั่งซี้นะ คือจั่งเฮาไปซื้อเนื้อหมูเนื้องัวอิหยังจั่งซี้น่ะจ้ะ แต่อันนี้เขาได้แบบมาสดๆ ร้อนๆ เลย แต่ว่า พวกไก่บ่เอามาเป็นโตจ้ะ ก็คือเขาเฮ็ดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว พวกไก่ก็จั่งเอา พี่น้องคิดเบิ่ง อยู่นำซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย แพงคือหยังนี่เด้เนี่ยพี่น้อง เนื้อพวกเนี่ย เพราะว่าหยัง มันบ่ได้มายิงได้ง่ายๆ เด้ ต้องมีใบขออนุญาต แล้วก็ต้องมาขอกับเจ้าของที่ ไปยิงสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เด้อจ้ะ แต่แฟนไก่เป็นเจ้าของที่อยู่แถวนี้ เขาก็เลยแบ่งมาให้ เพราะว่าพวกไก่บ่เอาเงิน เบิ่งพี่น้อง เนื้องามงามพู้นนะ เขาเฮ็ดมาให้เรียบร้อย เขาแยกสัดส่วนมาให้พร้อม อันใดเป็นอันใด อันใดสำหรับ อันนี้แหมพี่น้องเบิ่ง เป็นตามาผัดกะเพราคักมั้ง อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออิหยังวะ เนื้อสันมัน แต่เขาห่อเยาะไอ้แยะมาเนี่ย สองห่อสามห่อ ไก่ก็บ่กล้าจับ ต้องใส่ถุงมือ <laughs> เขาใส่ลังมาให้แบบนี้แล้วเด้อจ้ะ <laughs> เบิ่งพี่น้อง เนื้องามงาม อันนี้จะเป็นพวกกระดูกต้มซุปจ้ะ ไก่สิมาต้มซุปก๋วยเตี๋ยวเสียจ้ะ เพราะว่าเขาเห็นว่าไก่มักกินพวกซุปพวกหยังจ้ะ คนไทยเนาะจ้ะ ไก่ก็จะมาเฮ็ดเป็นแบบพวกต้มซุปก๋วยเตี๋ยว ซั้นแค่นี้กะ ซั้นมื้อนี้กะแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ เขาเพิ่งมาให้เนี่ย ดึกแล้วเด้อพี่น้อง เขาไปยิงมามื้อเนี่ย เนี่ยเขาเพิ่งกลับมา มาแล้วเขาก็มาเฮ็ด เฮ็ดแล้วบัดนี้ เขาก็เลยโทรมาหาแฟน แฟนเขาก็เลยถามว่าเอาบ่ เพราะว่าเขาแยกเป็นเนื้อเป็นหยังให้เรียบร้อยแล้ว แฟนก็เลยว่า เออ เอาก็ได้จั่งซี้นะ ก็บ่กล้าปฏิเสธเพิ่นเนาะ เลยโตนเพิ่นก็เลย เพิ่นให้เงินแฟนก็บ่เอา บัดนี้ เนี่ย 2 ทุ่มแล้วเด้อจ้ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าจั่งซั้นก็สิเอาเป็นเนื้อเป็นหยังมาให้ แฟนเพิ่นก็เลยบอกว่า เออ โอเค Veldig fin นะ pappa. Veldig bra kjøtt.
Kjøtt, Kai.
เนี่ยจ้ะ โตอันเนี้ย นี่
Ja.
นี่ โตอันนี้ นี่ โตอันนี้เด้อจ้ะ เนื้อเนี่ย
700-800 kilo. 700-800 kilo.
โตหนึ่งเนี่ย 700-800 โลพุ้นเด้เนี่ย ตัวเนี่ย ถ้าขึ้นไปเก็บเห็ดข้างเทิงเนี่ยต้องระวังนะจ๊ะ ไปเก็บเห็ดซุ่มสี่ซุ่มห้านี่ต้องส่งเสียงดังจ้ะ ไปเก็บเห็ดไปพร้อม นี่ต้องร้องเพลงขึ้นไปพร้อมเด้ ไปเก็บเห็ดทางหลังบ้านไก่จ้ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ซื่อๆ จั่งซี้ ถ้าไปเงียบๆ ถ้าไปพ้อมันเนี่ย มันแล่นไล่ตำเลยเนี่ยพี่น้อง ตัวเนี่ย แล่นไล่นี่แล่นหนีบ่ทันเด้พี่น้อง บ่คือกวางเด้ กวางนี่สิแล่นหนีเฮา แต่ตัวนี่ถ้ามันตื่นเฮานี่มันแล่นไล่เฮาเด้จ้ะ ต้องให้ระวัง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไก่ไปเก็บเห็ดจั่งซี้ ไก่สิร้องเพลงไปพร้อม ไก่สิกับแม่จั่งซี้ สิร้องเพลงไปพร้อม มันได้ยินเสียงเฮามันก็หนี ขึ้นไปนี่เฮาก็สิไปเห็นแต่ขี้มัน บ่เห็นโตมันดอก มันได้ยินเสียงเฮาไปแต่ไกลมันก็หนี แต่ว่าหนีไปลี้อยู่ไส เห็นแต่ขี้มัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ไว้ขึ้นไปเงียบๆ นี่ ไปพ้อมัน มันแล่นไล่เฮาเด้ เพราะว่าห่าลางเทื่อยามมื้อเช้านี่จ้ะพี่น้อง มันลงมากินหญ้าอยู่สนามหญ้าบ้านไก่เด้ โตอันเนี้ย แต่ว่าสิบ่แม่นพ่อแม่นแม่มันเด้ สิเป็นลูกมัน ลูกมันก็บ่ทันได้มีเขาดอก มีเขาน้อยๆ ลูกมันนี่ก็โตใหญ่เด้พี่น้อง ส่ำงัวพู้นเด้ ลูกมันน่ะ ลงมากินหญ้าอยู่สนามหญ้าบ้านไก่ ก็สิมีพวกเก้ง พวกกวาง พวกหยังเนี่ยลงมาประจำ แต่ว่าเนื้อตัวเนี่ยสิเป็นเนื้ออันนี้เด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บเลิศ <laughs> จั่งซั้นก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวไก่เอาเนื้อใส่ตู้เย็นอัดใส่ช่องฟรีซไว้ก่อน แล้วก็สิแบ่งไว้ถ้าเฮ็ดซุปเฮ็ดหยัง อันนี้ก็สิไว้ถ้าผัดกะเพรา บ๊ายบายจ้า